จุดสูงสุดของพี่บอลคืออันดับ เก้า ของโลกถูกต้องไหมคะ
ครับ
ตอนนั้นใช้เวลาไต่อันดับนานไหมคะ
ตั้งแต่เล่นอาชีพเลย ตอนนั้นเริ่มมาเล่นอาชีพตอนอายุประมาณย่างเข้าสิบเก้ามา top สิบตอนอายุประมาณยี่สิบสาม
อืม
ก็ประมาณห้าปี หลังจากที่เราจบม หก แล้วอ่ะ
ค่ะ
พี่บอลก็ยังไม่เรียนต่อนะ ก็คือโอเคงั้นหยุดการเรียนไว้ก่อน drop ไว้ก่อนแล้ว เฮ้ยไปลองดูห้าปีดิห้าปีเนี้ยถ้าเกิดว่ามันทะลุได้ก็ไปเลย แต่ถ้ามันทะลุไม่ได้ หมายความว่ายังขึ้นไปเล่นระดับอาชีพไม่ได้ ยังไประดับสูงๆไม่ได้ ยังหาเงินจากการเล่นที่อาชีพไม่ได้ ก็กลับมาเรียน แต่ก็โชคดีว่ามันไปทะลุในช่วงปีที่สาม
อืม อืม
อืม มันก็เลยมันก็เลยทำให้เราโอ้เฮ้ยไปต่อได้นี่หว่า อ่า มันก็เลยท่านก็ลุยต่อ จริง ๆ ตอนนั้นเราก็ไม่ได้ตั้งเป้าว่าเราจะต้อง top สิบนะ แล้วก็ไม่เคยคิดว่าใน top สิบด้วย คิดว่าตัวเองความสามารถตัวเองน่าอยู่ top ยี่สิบก็เก่งแล้ว แต่มันก็มีคนมาจุดประกายให้ก็คือเอเจนซี่คนที่เป็นคนดูแลเราผู้จัดการเราบอกว่า เฮ้ยภราดร you รู้ไหม you สามารถที่จะเข้าไปใน top สิบได้ ได้เหรอวะ <laughs> มันได้เหรอ มันได้ตรงไหน
เป้าเราเปลี่ยนเลยไหมคะตอนนั้น
ใช่ มันทำให้เราคิดก่อน เราคิดได้ เออ แต่เราไม่เคยคิด แต่ไอคนที่อยู่รอบๆตัว
อืม
มันเห็นว่าเราทำได้ แต่ตัวเราเองเนี่ย ดันไม่ได้เชื่อว่าตัวเองสามารถที่จะไปถึง top สิบได้
แต่คนรอบข้างเชื่อแล้ว
แต่คนรอบข้างเชื่อแล้ว คนรอบข้างเชื่อแล้วก็เชื่อมั่นว่าทำได้ด้วย แต่เพียงแต่ว่าบางทีแค่สะกิดหมุนสวิตช์หน่อยอะเราก็ เออ ไว้ได้นี่หว่า